สวัสดีครับ ผมดรพอลนะครับ
และดิฉันเป็น
วันนี้ผมขอยินดีต้อนรับทุกเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อระหว่าง2องค์กรใหญ่นะครับ ต้องบอกอย่างนั้น องค์กรแรก
คุณสุธิดาจุฑามาศผู้เชี่ยวชาญด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ บิ๊กซีตระหนักถึงความสำคัญของการด้านสวัสดิการ การให้ความช่วยเหลือตลอดจนด้านทักษะด้วยนะคะ ในปีนี้บิ๊กซีมีความเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชงานหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมการดำเนินงานของสมาคมสายตาเลือนลางต่อไป สำหรับกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ และเป็นครั้งแรกเพื่อร่วมเดินการกุศลเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพ และเราคาดว่านะคะจะมีผู้เข้าที่ 17 พฤษภาคม 2558 ณ บิ๊กซี การกุศล 1.2 กิโลเมตร ร่วมกับผู้พิการทางการมองเห็นราชกุมารี และนอกจากนี้ผู้วิ่งมินิมาราธอนทุกท่านที่เข้าสู่การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสมาคมค่ะ
คุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นะคะ
โทษพี่ ครับผม